ในโลกแห่งธรรมชาติอันมหัศจรรย์นั้น เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดมากมาย มีหลายชนิดที่พวกเราไม่เคยพบเจอมาก่อน หลบซ่อนจากสายตามนุษย์นานนับพันปี บางชนิดน่าขนลุก บางชนิดก็สร้างความทึ่งไม่รู้จบ บ้างก็เป็นปริศนาคาใจชาวโลกมาช้านาน วันนี้เราจะพาไปชมสัตว์ประหลาดบางชนิดที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง แต่ก็สามารถเข้าไปชมได้ในสวนสัตว์ทั่วโลก เพื่อเปิดโลกทัศน์และตื่นตาตื่นใจไปกับความแปลกประหลาดเหล่านี้ อันดับ 10 ตุ่นหนูไร้ขน หากคุณเคยดูการ์ตูนเรื่อง Kim Possible คุณคงจำรูฟัสตัวตลกขี้อายได้แน่ ซึ่งเป็นตุ่นหนูไร้ขน และไม่ว่ารูฟัสจะดูประหลาดแค่ไหน เจ้าตุ่นหนูไร้ขนตัวจริงก็ยิ่งแปลกประหลาดกว่านั้นไปอีก เจ้าตุ่นหนูไร้ขนถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปลายศตวรรษที่ 19 บริเวณแอฟริกาตะวันออก พวกมันเกือบไร้ขน ผิวหนังบางใส ตาบอด และใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินเกือบตลอดทั้งชีวิต พวกมันทำงานเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนผึ้งและมด แต่จัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เจ้าตุ่นหนูไร้ขนเหล่านี้นับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่กี่ชนิดบนโลก ที่มีโครงสร้างสังคมแบบยูโซเชียล นั่นก็คืออาศัยอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ใต้ดินเพื่อความปลอดภัย มีเพียงเพศเมียหนึ่งตัวเท่านั้นที่สืบพันธุ์ ส่วนเพศเมียที่เหลือและเพศผู้ทั้งหมดจะทำหน้าที่ขุดดิน หาอาหาร สร้างอาณาเขต และทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของกลุ่ม พวกมันแทบไม่ขึ้นมาบนดินเลย นอกจากตอนย้ายถิ่นเพื่อสร้างอาณานิคมและกลุ่มสืบพันธุ์ใหม่ ด้วยวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ ร่างกายที่เล็กจิ๋ว ความอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อม และพื้นที่อาศัยที่ค่อนข้างจำกัด จึงไม่ค่อยมีสวนสัตว์ไหนเลี้ยงดูเจ้าตุ่นหนูไร้ขนไว้ และคุณก็คงไม่ได้ไปชมพวกมันตามธรรมชาติในเร็วๆนี้ อันดับ 9 โซเลโนดอนสัตว์มีพิษ โซเลโนดอนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่มีพิษและหายากมาก พบเฉพาะในสองที่คือคิวบาและเกาะฮิสปานิโอลา ซึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศเฮติ และสาธารณรัฐโดมินิกัน สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่มีน้ำลายเป็นพิษเหมือนงู มันเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการในระดับต้นๆ และคุณสมบัติพิษของมันทำให้เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่กี่ชนิดบนโลกที่มีพิษ นอกเหนือไปจากรอริชช้าและตัวตุนปากเป็ด โซเลโนดอนใช้จมูกยาวในการล่าแมลง และพ่นน้ำลายพิษผ่านร่องฟันหน้าเพื่อสังหารเหยื่อ น้ำหนักต่อน้ำหนัก พิษของพวกมันถือว่าร้ายแรงทีเดียว ถึงไม่อันตรายถึงตายสำหรับมนุษย์ แต่การศึกษาในห้องปฏิบัติการพบว่า น้ำลายของพวกมันสามารถฆ่าหนูตัวเล็ก และหนูตะเภาได้ ด้วยความหายากอันเนื่องมาจากการเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีพิษ ทำให้ไม่ค่อยมีที่ไหนอยากจะเก็บรักษามันเอาไว้ ทั้งคิวบา โดมินิกัน และสวนสัตว์ต่างๆ ต่างเร่งมือกันเตือนชาวบ้าน ไม่ให้ทำลายถิ่นที่อยู่ของพวกมัน สวนสัตว์แห่งชาติของสาธารณรัฐโดมินิกัน ได้เก็บรักษาตัวอย่างโซเลโนดอนไว้ เพื่อรักษาประชากร และหลีกเลี่ยงการสูญพันธุ์ของพวกมันอีกด้วย อันดับ 8 ตุ่นปากเป็ดค้นพบได้ยากเย็น ตุ่นปากเป็ด เป็นสัตว์เกือบจะครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีจะงอยปากเหมือนเป็ด มีถิ่นกำเนิดเฉพาะในออสเตรเลีย และถูกเลี้ยงไว้ในสวนสัตว์ในออสเตรเลียเท่านั้น แถมยังหาดูได้ยากมากด้วย ตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ผิดแผกแตกต่างอย่างมาก มันวางไข่และมีพิษอยู่ที่เดือยแหลมที่ส้นเท้าด้านหลัง ซึ่งสามารถใช้ป้องกันตัวและจับเหยื่อได้ ตุ่นปากเป็ดมีความอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมเป็นอย่างมาก ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มีตุ่นปากเป็ดไม่กี่ตัวเท่านั้น ที่สามารถอาศัยอยู่ในสวนสัตว์ออสเตรเลียได้ ส่วนตัวที่ย้ายออกนอกออสเตรเลียก็อายุสั้น สวนสัตว์บรองซ์ในนิวยอร์กเคยเลี้ยงไว้2-3ตัวเมื่อกว่า 70 ปีก่อน แต่ก็ไม่เหลือรอดมาในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 และต้นศตวรรษที่ 21 เลย วินสตันเชอร์ชิลเคยต้องการตุ่นปากเป็ดสักตัวให้อังกฤษ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแต่มันก็ตายระหว่างทาง ดังนั้นเราจึงประหลาดใจไม่น้อย เมื่อสวนสัตว์ซานดิเอโก ประกาศในปี 2019 ว่าได้ตุ่นปากเป็ดมาโชว์ถึง 2 ตัวในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ นี่เป็นครั้งแรกในรอบเกือบศตวรรษ ที่มีการแสดงตุ่นปากเป็ดนอกออสเตรเลีย และเป็นเรื่องใหญ่สำหรับนักอนุรักษ์และแฟนสัตว์แปลกๆทั่วโลก อันดับ 7 นั่นคือ II II ถือเป็นลิงที่แปลกประหลาดที่สุดชนิดหนึ่งบนโลก พวกมันมาจากมาดากัสการ์และเนื่องจากอาศัยเฉพาะบนเกาะนี้ทำให้มีพื้นที่อาศัยและวิวัฒนาการที่จำกัดมาก แต่เมื่อคุณได้เห็นพวกมันสักครั้ง คุณจะไม่มีวันลืมภาพนั้นได้เลย ใบหน้าของมันดูตกใจตลอดเวลา ดวงตากลมโตสดใส ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้ชีวิตในเวลากลางคืน เพราะมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดที่ใช้ชีวิตกลางคืนเต็มตัว นอกจากใบหน้าที่น่ากลัวแล้ว นิ้วกลางที่ยาวและประหลาดของมันจะทำให้คุณจดจำไปชั่วชีวิต มันใช้นิ้วนี้เคาะต้นไม้และดึงแมลงออกมากิน ลองนึกภาพว่าคุณเป็นแมลงตัวน้อยกำลังพยายามมีชีวิตอยู่ แต่วันหนึ่งในค่ำคืนมืดมิดลิงตัวใหญ่น่ากลัวเคาะเคาะเคาะจนดึงนิ้วกลางเรียวยาวเข้ามาในบ้านคุณ และดึงคุณออกมาเป็นอาหารดึก น่าขนลุกสยองขวัญเป็นที่สุด แต่น่าเศร้าที่ประชากรไอไอในมาดากัสการ์กำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างหนัก แต่สวนสัตว์หลายแห่งในสหรัฐ รวมถึงเดนเวอร์ ซานดิเอโก โอมาฮา และบรอง ต่างนำไอไอมาจัดแสดงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา อันดับ 6 ฉลามหน้าตลก ฉลามกอบลินเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมาก มันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรลึกนับพันฟุต มันมีจมูกยาวรูปทรงประหลาด พร้อมฟันแหลมคม เรียงกันหลายแถวอย่างไร้ระเบียบ จมูกหรือที่เรียกว่ารอสตรัมนี้เป็นไปด้วยอวัยวะพิเศษ ที่ช่วยให้ฉลามตัวนี้ระบุตำแหน่งเหยื่อในห้วงมหาสมุทรมืดมิด เนื่องจากแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง พวกมันต้องพึ่งพาอวัยวะที่ไม่ใช่ดวงตา ในการหาสนามไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจากปลาชนิดอื่นๆ ฟันที่ยาวและน่ากลัวของมันโผล่พ้นปาก แม้ในตอนที่ปิดปากสนิท ฟันมีมากเกินจนเวลาขบกรามก็ยังไม่หมด ถ้านี่ไม่ใช่สิ่งที่หลอนในฝันร้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรได้ ฉลามกอบลินน่าสนใจต่อนักวิทยาศาสตร์มาก เนื่องจากมันอาศัยอยู่ในที่ลึก จนแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะสังเกตพฤติกรรมได้นานๆ ทำให้นักวิทยาศาสตร์ยังคงมืดแปดด้าน เกี่ยวกับการกิน การว่ายน้ำ การสื่อสาร การอพยพ การผสมพันธุ์ และอื่นๆของพวกมัน โชคดีที่มีฉลามกอบลินอย่างน้อย 2-3 ตัว ถูกจับมาเลี้ยง เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษา ที่น่าสนใจที่สุดคือที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโยโกฮาม่า ประเทศญี่ปุ่น ที่นั่นคุณจะได้เห็นฉลามกอบลินตัวเป็นๆ และตกใจกับหน้าตาอันน่าขยะแขยงของมันกันทั่วหน้า ใครสักคนช่วยเอาแปรงสีฟันให้มันทีเถอะ อันดับ 5 สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ประหลาดที่สุด อักโซลอตเติลเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีลักษณะพิเศษมาก มันคงรูปแบบตัวอ่อนไว้ตลอดชีวิต และสามารถสร้างอวัยวะในร่างกายขึ้นมาใหม่ได้จนวันตาย โดยปกติแล้วสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อโตเป็นตัวเต็มวัย และย้ายจากน้ำขึ้นบนบก นึกถึงลูกอ๊อดที่คุณเรียนสมัยเด็กๆ แต่อักโซลอตเติลไม่ทำแบบนั้น แถมยังไม่เหมือนสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดอื่นๆ มันยังคงอาศัยอยู่ในน้ำและหายใจด้วยเหงือกไปจนโตเต็มวัย ต่อให้โดนทำร้ายหรือเจ็บป่วยตอนเป็นตัวเต็มวัย มันก็สามารถรักษาตัวเองให้ฟื้นกลับมาจนเหมือนเดิมได้ สัตว์ชนิดอื่นน้อยมากที่ทำแบบนี้ได้ เมื่อรวมกับการอาศัยในน้ำถาวร ก็ยิ่งทำให้อักโซลอตเติลเป็นสัตว์หายากมาก น่าเศร้าที่มันยังหายากไปอีกเพราะใกล้สูญพันธุ์ อักโซลอตเติลพบได้เฉพาะในทะเลสาบน้ำจืดบริเวณรอบๆเม็กซิโกซิตี้เท่านั้น แต่ด้วยการพัฒนาของมนุษย์มาหลายศตวรรษ แหล่งน้ำธรรมชาติในเขตชานเมืองเม็กซิโก ที่เคยเป็นที่อยู่ของอักโซลอตเติลถูกทำลายไปแทบจะหมดสิ้น เพราะเหตุนี้นักชีววิทยาเชื่อว่า ปัจจุบันน่าจะเหลืออักโซลอตเติลในป่าอยู่ไม่เกิน 1,000 ตัว และอาจจะเหลือเพียงแค่ 50 ตัวก็เป็นได้ โชคดีที่สวนสัตว์ชาปุนเตเปกในเม็กซิโกซิตี้กำลังพยายามติดตาม อนุรักษ์ และเพาะพันธุ์พวกมันในสถานที่เลี้ยง นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ในเม็กซิโก ที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์อักโซลอตเติลอีกด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่เพื่อพิทักษ์สายพันธุ์เท่านั้น ปรากฏว่าความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองของอักโซลอตเติลนั้นหายากและพิเศษมาก นักชีววิทยาต่างกระหายที่จะศึกษามัน เพื่อหาทางนำมาใช้ต่อสู้กับความเสื่อมและความชราในมนุษย์ สัตว์ตัวนี้อาจจะมีบางอย่างสำคัญมากมาสอนเราก็เป็นได้ ทั้งๆที่จำนวนในป่าธรรมชาติน้อยนิดเช่นนี้ อันดับ 4 สลาแมนเดอร์ยักษ์ญี่ปุ่น สลาแมนเดอร์ยักษ์ญี่ปุ่น เป็นหนึ่งในสลาแมนเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นสัตว์ท้องถิ่นของญี่ปุ่น ตัวมันสามารถโตได้ถึง 5 ฟุต หรือ 1.5 เมตร และมีน้ำหนักเท่ากับเด็กเลยทีเดียว มันมีญาติใกล้ชิดคือสลาแมนเดอร์ในจีนอีกหลายชนิด ในขณะที่สลาแมนเดอร์ยักษ์พวกนี้ในจีนไม่อันตรายต่อมนุษย์ แต่นักชีววิทยาเชื่อว่าสลาแมนเดอร์ยักษ์ญี่ปุ่นอาจโจมตีและทำร้ายคนได้ อย่างไรก็ตาม พวกเขาแนะนำให้หลีกเลี่ยง หากเจอตัวมันนอกกรงในธรรมชาติ หน้าตาของมันน่ากลัวมากพอที่จะทำให้คุณอยากหนีห่างอยู่แล้ว นักชีววิทยาหลายคนชอบคิดว่ามันคือซากดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิต เพราะรูปร่างที่ดูดิบเถื่อนอย่างเห็นได้ชัด สีผิวที่คล้ำและขุ่นมัวก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก สลาแมนเดอร์ยักษ์ญี่ปุ่นเป็นสลาแมนเดอร์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากญาติในจีนที่กล่าวไปข้างต้น และทั้งสองก็น่ากลัวและถูกคุกคามที่สุดด้วย อย่างไรก็ตาม คุณสามารถชมพวกมันได้อย่างปลอดภัย จากด้านหลังกรงในหลายพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในญี่ปุ่น และที่สวนสัตว์แห่งชาติสมิธโซเนียน กรุงวอชิงตันดีซีก็มีตัวอย่างสลาแมนเดอร์ยักษ์ญี่ปุ่น ที่ยืมมาจากสวนสัตว์อาสะในจังหวัดฮิโรชิมาให้ชมด้วย นี่เป็นครั้งแรกที่สลาแมนเดอร์พวกนี้ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาโชว์ตัวในสหรัฐ โดยผ่านสวนสัตว์ อันดับ 3 พยูนมองดูกอง คุณคงเคยได้ยินเรื่องพยูนมาบ้างแล้ว แม้จะไม่ใช่สัตว์ที่เห็นบ่อยนัก แต่พยูนก็พบได้ทั่วไปตามแนวชายฝั่งฟลอริดาและที่อื่นๆทั่วโลก และพวกมันยังมีญาติที่แปลกประหลาดกว่า บ้าคลั่งกว่า อาศัยอยู่ในไม่กี่ที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลีย นั่นคือพยูนวงดูกอง ดูกองเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ในทะเล มีความใกล้ชิดกับพยูนพอสมควร แต่จะเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างออกไป โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือดูกองดูกร หางของมันแยกเป็นสองง่ามทำให้ดูคล้ายวาฬมากกว่าพยูนญาติของมัน ทั่วโลกมีประชากรดูกองเหลืออยู่ราว 10,000 ตัว หากมีเท่านี้จริงๆ นั่นถือเป็นปัญหาใหญ่ของนักอนุรักษ์ เพราะญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของมันคือวาฬสเตลเลอร์ ถูกล่าจนสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 แล้ว การสูญเสียดูกองไปด้วย จะเป็นการสูญเสียอีกสาขาหนึ่งของอันดับไซเรเนียไป ซึ่งจะเหลือเพียงพยูนที่กำลังถูกคุกคามอยู่เช่นกัน เป็นสัตว์มีชีวิตเพียงชนิดเดียวในอันดับนี้ แต่ไม่ต้องกังวล คุณสามารถไปชมพยูนมงดูกองในที่เลี้ยงได้ มีเพียงไม่กี่แห่งบนโลกเท่านั้นที่สามารถเลี้ยงดูกองได้สำเร็จ หนึ่งในนั้นคือ Underwater World ในพัทยาประเทศไทย อีกที่คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโทบะ ในเมืองโทบะจังหวัดมิเอะประเทศญี่ปุ่น ที่นั่นมีดูกองเพศเมียอาศัยอยู่ตัวหนึ่ง เดิมมาจากน่านน้ำของฟิลิปปินส์ แต่ตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของนักอนุรักษ์ และนักชีววิทยาทางทะเลที่เฉลียวฉลาด อันดับ 2 ทากทะเลสีน้ำเงิน ระวังอย่าแตะ ทากทะเลสีน้ำเงิน หรือที่รู้จักในชื่อบลูกรอคัตหรือมังกรสีฟ้า เป็นหอยทากทะเลตัวจิ๋วสีฟ้าสวยงาม แต่อย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกหลอกคุณไป เพราะมันมีพิษร้ายแรงซ่อนอยู่ สัตว์ชนิดนี้ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำทะเล โดยหันท้องขึ้น ปล่อยให้คลื่นลมพัดพาไปทั่วทุกมุมโลก พิษอันตรายของมันถูกเก็บสะสมอยู่ที่ปลายลำตัว ปริมาณอาจไม่มาก แต่เข้มข้นมหาศาล แค่สัมผัสเพียงเล็กน้อย ก็อาจรุนแรงกว่าพิษแมงกะพรุนกล่องเสียอีก ซึ่งเป็นเหยื่อโปรดของมังกรสีฟ้าเสียด้วย มนุษย์ไม่ค่อยพบเจ้าหอยทากพิษนี้บ่อยนัก แต่บางครั้งคลื่นก็ซัดมันเกยหาดทรายทั่วโลก ด้วยรูปร่างสีสันสะดุดตาจึงยากที่จะมองข้าม เมื่อเจอแล้ว นักวิทยาศาสตร์แนะนำให้อยู่ห่างๆ พิษของมันอันตรายเกินกว่าจะเสี่ยงเข้าใกล้ หากโดนพิษอาจมีอาการคลื่นไส้ ปวดแสบปวดร้อนอาเจียน และผิวมีผื่นแดงคัน แต่ไม่ต้องห่วง คุณสามารถชมเจ้ามังกรสีฟ้าอย่างปลอดภัย ได้ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย และที่ศูนย์สัตว์ทะเลเท็กซัสในสหรัฐอเมริกา โดยไม่ต้องเสี่ยงโดนพิษให้ทรมานแน่นอน อันดับ 1 โอคาพีสัตว์ปริศนา โอคาพีเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ หน้าตาเหมือนลูกผสมระหว่างม้าลายกับยีราฟ มันมีลิ้นยาวที่ใช้คว้าใบไม้จากต้นไม้เข้าปากกิน และชอบหลบซ่อนอยู่ใต้เงาไม้ในป่าฝน แต่รู้ไหมว่าจนถึงต้นศตวรรษที่ 20 ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าโอคาพีมีอยู่จริง คิดดูซิว่าสัตว์ตัวใหญ่ขนาดนั้น หลบซ่อนสายตามนุษย์มาได้นานแค่ไหน จนกระทั่งนักสำรวจชาวอังกฤษ ชื่อเซอร์แฮร์รี่ จอห์นสตัน เดินทางเข้าไปในป่าลึกแอฟริกาเมื่อปี 1901 และไล่ตามจนพบโอคาพีเป็นตัวแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์บันทึกไว้ได้ ก่อนหน้านั้น ชาวพื้นเมืองในแอฟริกากลางก็เล่าตำนานกันมาหลายร้อยปีแล้ว เรื่องสัตว์ประหลาดขี้อาย ชอบหลบๆซ่อนๆอยู่ในป่า พวกเขารู้ว่ามันไม่ดุร้าย ไม่เคยทำร้ายคนที่เดินผ่านไปมา แต่ไม่เคยมีใครเห็นหน้าตาชัดเจนสักที เพราะมันช่างรู้จักซ่อนตัวเก่งอย่างน่าประหลาดใจ ทุกวันนี้โอคาพีกำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เพราะป่าฝนในคองโกที่เป็นบ้านของมันถูกทำลายไปเยอะ จากการตัดไม้ สงคราม และปัญหาการเมือง แต่ก็ยังโชคดีที่สวนสัตว์หลายแห่งทั่วโลก พยายามอนุรักษ์พวกมันเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ในลอนดอน ลอสแองเจลิส หรือซานดิเอโก ดังนั้นครั้งหน้าถ้าคุณไปเจอโอคาพีในสวนสัตว์ จงลองนึกภาพดูว่ามันเป็นสัตว์ขี้อายขนาดไหน ถึงขนาดมนุษย์เพิ่งจะมาพิสูจน์ได้เมื่อ100 กว่าปีก่อนว่ามีอยู่จริงๆ นี่ถ้าโอคาพีซ่อนตัวเก่งขนาดนั้น สัตว์ในตำนานอย่างเยติ บิ๊กฟุต หรือเงือกในทะเลสาบล็อกเนสจะมีอยู่จริงบ้างไหมนะ ไว้อีก100 ปีข้างหน้า เราอาจจะได้เห็นบิ๊กฟุตในสวนสัตว์บ้างก็ได้ เหมือนกับโอคาพีนี่แหละ และนี่คือ 10 อันดับสัตว์ประหลาด ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริงที่แอดมินนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ